ต้องบอกนะครับว่า NRD เนี่ยผมพิถีพิถันมากนะครับในการพัฒนานะครับมีทีมวิจัยพัฒนานักวิทยาศาสตร์เก่งๆนะครับที่ร่วมกันพัฒนานะครับและที่สำคัญเลยผมได้ทำการวิจัยจริงๆนะครับกับคนไข้ที่ป่วยเป็นโรคนอนไม่หลับนะครับคนที่เข้าร่วมโครงการวิจัยนะครับทั้งสิบคนเห็นผลลัพธ์เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะ NRD คือตัวช่วยที่ดีที่สุดสำหรับคนไข้กลุ่มนี้เลย
มีปัญหาเรื่องการนอนไม่หลับเนี่ยมา ถ้านับรวมน่าจะ ยี่สิบห้า ปีแล้วนะฮะ
เป็นเวลาสิบกว่าปีที่ที่ใช้ชีวิตอย่างเงี้ยโดยตลอด
เวลาเราทำงานเยอะๆก็จะเริ่มมีปัญหาการนอนไม่หลับ
นอนไม่หลับจริงๆอ่ะทำยังไงก็ไม่หลับ
มีไปพบอะค่ะก็ ก็ให้ความเครียดมา
ต้องไปหาแล้วขอทาน
เคยไปหาที่โรงพยาบาล
ตั้งแต่วันแรกก็รู้สึกว่าทำให้หลับง่ายขึ้นตื่นมาก็รู้สึกสดชื่นแล้วไม่เพลียด้วยอะค่ะ
เริ่มนอนได้สบายขึ้นเริ่มรู้สึกร่างกายผ่อนคลายขึ้น
พอทานตัว NRD เข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าหลับได้ลึกขึ้น
พอเราไม่ได้ปรับพฤติกรรมร่วมด้วยที่เภสัชกรเอกแจ้งหลับได้ง่ายขึ้น
เราหลับลึกขึ้นหลับสนิทขึ้น
มั่นใจนะว่าจะกินต่อแล้วก็คือจะให้แฟนทานต่อร่วมด้วยถ้าฉันดีขึ้นเธอต้องดีขึ้นนะเธอต้องทานได้